ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี อ่าท่านผู้ชมที่ทางบ้านครับ อ่ามื้อนี้อยู่ทาง ลานถ้ำของปู่นาค อ่ามาเบิ่งว่าตัวเลขของปู่นาค อยู่ลานถ้ำมีตัวใดแน่พี่น้อง ครับสำหรับปู่อายตนะ อ่าเพิ่นรับปากว่าเพิ่นสิบอกเนาะ อาจจะได้ก็ไป อ่าเว้าคุยกับปู่นาคเขามาแล้วจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องบ้านเฮาเก้าสี่ บ้านเฮาพาโชคนะพี่น้องเนาะ อ่ะจังไดก็ อ่าเดี๋ยวเขาไปเบิ่งกับปู่นาคเฮา เอาชมบรรยากาศรอบๆอ่าลานธรรมซะก่อนครับ ครับปู่อายตนะนะพี่น้องเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือ กุมารนำโชค กุมารนำโชค เป็นทางเขาลานถ้ำครับ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ครับก็เป็นปู่พญานาคแบบพี่น้องเนาะ อ่า สาธุสาธุ ครับเขาก็เข้าไปทางลานถ้ำกันพี่น้อง อ่ะไปพอๆกับปู่นาคครับ สวัสดีครับปู่ครับโอ้พอดีครับ พอดีพอดี อ่า
อ่าทั้งไอ้เอาบ้านเฮาเก่าซี
ครับผมอ่ะ
อ่ายายอ้อยนำโชค บ้านเฮานำโชคอ่าวันนี้ฝากไว้พี่น้องฟังไป อ่าซึ่งเรื่องตัวเลขของปูนาคัน ปูนาก็ได้เฮ็ดเงินห้างเลยแหละเอาไปนี้ให้พี่น้องเบิ่งทั้งนี้เด้อ อ่าก่อนอื่นฝากกดติดตามบ้านเฮาเก่าซีเด้อพี่น้องเด้อใกล้สิผ่านแล้วพี่น้องเนาะใกล้สิได้ครบพันคนแล้ว
สิบกว่าคน
อ่าอีกสิบกว่าคนพี่น้องครับอ่าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ปูนาคโดยตรงทั้งหลายก็บอกเก้าเล่าสิบกันไปกดมา ให้อ้ายได้ผ่านกฎเกณฑ์นะพี่น้องเนาะอ่าบัดนี้ปูนาคสิมาชี้แจงเรื่องเลขให้ฟังนะพี่น้องเด้อ เลขเงินห้างซึ่งปู่นาคเฮ็ดวางวันที่สิบสี่ นะได้ห้าสองเจ็ดได้พี่น้องได้ได้ห้าสองเจ็ด อ่าห้าสองเจ็ดเลขสามตัวพี่น้องอ่าปู่นาคเอาเงินห้างเฮ็ด นะแล้วก็เลขปู่อายตนะมีสี่เจ็ดตัวเดียวนะพี่น้องเด้อ ส่วนเลขเจ็ดแปดนี่เป็นเลขของนาคน้อยอยู่หางนาคน้อย
อืมครับ
อยู่หางนาคน้อยพี่น้องที่ปู่นาคไปบ้านอ่าบ้าน อ่าพ่อนศิลป์อ่าที่ปู่นาคสีไปบวงสรวงวันที่สามนี่พี่น้อง อ่าเห็นอยู่หางนาคพอดี <coughs> หางนาคน้อยตัวนั้นอยู่ไกลไกลอยู่ขอบสาตะพุ่นละแต่ว่าปู่นาคทายไปถ้ามาขึ้นจะไหนขึ้นจากไป ไปก็เลยไปเห็นเลขเจ็ดแปดพี่น้องซึ่งมันก็เข้ากันเขารักอยู่เพราะว่าปู่อาจารย์นะว่าพ่อสิเอาแขมาฝากไว้เด้อเพราะท่านเอาเมื่อก็แสดงว่าแขคำว่าแขของเพิ่นนี่ก็คือต้องเป็นเลขเจ็ดพี่น้อง บังเอิญว่าปู่นาคก็เฮ็ดได้ห้าสองเจ็ดสี่เจ็ดแปดเจ็ดนะพี่น้องเด้ออันนี้คือเลขอ่า ผู้ลางคนถามว่าปู่นาคคือวงกลมบ่วงกลมยามไหนบอกยามนั้น
<chuckles>
บ่เอาเสาวงเลย
ครับเป็นเป็นเลขเฮาติดเจ็ด
อ่าเป็นเลขเข้าที่เจ็ด
อ๋อครับ
เลขสามตัวนี่สิออกมาเจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดห้าอีหยังก็แล้วแต่ก็ถือว่าปู่นาคพัน
ครับ
อ่าถือว่าล้านทับถึก อ่าคันผู้ผู้ใดเรียนเป็น ข้าว่าเรียนเป็นนี่คันมักนักนักเสี่ยงโชคต้องหูจักเด้ อ่ามันเงื่อนมันก็มีสองสั้นนี้มีสั้นล่างกับสั้นบนนี่ อ่าคันไปแล้วก็ต้องกลับมาเงื่อนนี้อ่า อ่าบอกไว้ก่อนเด้อ แล้วก็ในเลขสี่เจ็ดนี่ก็เป็นเลขของปู่อายตนะโดยตรง
ครับ
ซึ่งงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาเจ็ดหกพี่น้อง ซึ่งหกกับเก้าปู่นาคก็บอกว่ามันเป็นตัวเดียวกันคือกระถือเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันออกตัวกลับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดคันผู้นาคเรียนตัวนั้นก็ได้แล้วนะพี่น้อง
อืม อืม เที่ยวนี้เจ็ดสี่
อ่าบัดนี้เจ็ดสี่ตัวเดียวพี่น้องเพราะว่าปู่อายตนะเพิ่นให้แค่ตัวเดียวเท่านั้น
ตัวเดียว ครับ
อ่าก็คือเจ็ดสี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นแล้วผู้ใดมากก็จัดไปผู้ใดขัดก็ผ่านไป อ่าเพราะว่าปู่นาคเป็นเพียงแค่ผู้ชี้ทาง
ครับ
บอกใบแนวทางให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานให้ป้าให้ลุงผู้ใดมากก็จัดผู้ใดบ่มักแล้วก็ผ่านไปยำให้แหลกแตกให้ที่ขี่จักรยานอ้อมเมื่อนอ้อมสั้นมึงซะก่อนก็ได้อ่าใช้พิจารณาในการรับชมและก็รับฟังพร้อมอยากให้พี่น้องพ้องไปเฮายำให้แหลกแตกให้ที่ซะก่อน เหลือสิ่งอื่นใดปู่นาคนั่งอยู่นี่ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ให้สนับสนุนรัฐบาลเขาเด้อพี่น้องเด้อซึ่งงวดก่อนปู่นาคก็ถือด่าหลายว่าเป็นหยังคือจังไปออกผู้สุดท้าย เขาหาซื้อกันบ่ทัน เพิ่นว่าเนาะปู่นาคก็ต้องขอกราบประทานอภัยเพราะว่าเป็นหยังปู่นาคเฮ็ดน้ำพอกอน้ำผู้ พอเพิ่นบอกจังไหนปู่นาคก็เฮ็ดจังซั่นคืองวดนี้เพิ่นก็บอกว่าวันที่ยี่สิบหกอ่าปู่นาคก็เฮ็ดตามพ่อเพิ่นวันที่ยี่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเลขของปู่นาคจะมีพิศิริอยู่ตัวเดียวคือเลขหกกับเก้าแค่นั้นพี่น้อง
อืม
ซึ่งงวดนี้บ่มีเลขหกจักตัว นะบ่มีเลขหกจักตัวจะเน้นตัวเดียวก็คือเจ็ด
มี ครับ
เน้นตัวเดียวคือเจ็ด อ่าเจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดแปด
อืม
อ่าพี่น้อง
เป็นเป็นเป็นห้าเป็นห้าเป็นสองเป็นสี่เป็นแปด
อ่าเป็นห้าเป็นสองเป็นสี่แปดไม่อยู่ในสามตัวในโคเล่กันรถ
คือคือเลขสี่ตัวนี้เป็นตัวติด
อ่าเป็นตัวติดคือเจ็ดติดแท้
ครับ เอาเจ็ดนี่เป็นตัวเด่น
อ่าจะเจ็ดเป็นตัวเด่น
ครับโอ้บ่หลายพี่น้องคือห้าสองอ่าสี่แปดห้าสองสี่แปดเลขสี่ตัว
อืม
ครับเป็นตัวติดเอามาใส่ตัวเด่นคือเจ็ดของปูนางนี่เป็นเลขเจ็ดเป็นเลขเด่น
ครับ
อ่าพี่น้องก็เอาเลขสี่ตัวนี้จับใส่ก็คือห้าสองสี่แปด
อืม
ห้าสองสี่แปดสี่ตัวเด้อพี่น้องเด้อ
อืม แต่ละมีซ้ำนี่แหละให้พี่น้องป้องไปเบิ่งเอาพิจารณาเอา
อ่า ครับ ครับ
อ่าพอเลขปูหน้าบ่แล้วนับมือใส่ย้อนลงนี่พี่น้อง
ครับบ่หลายครับบ่หลาย
อ่าบ่หลายเพราะว่าต่อไปปูหน้าจะจัดแค่นี้ซ้ำนั่น
อ่าเป็นขวัญใจคนจน
อ่า
เรียกขวัญใจคนจนพี่น้องจับใส่ง่ายๆบ่ได้ว่านยากดอกงมหมอรถ
อ่าบ่บ่ได้วานแหยากป่ะเนี่ย อ่าซุ่มซุ่มซักเอา
<laughs> สักจึกเลย
เออซักเอาซุ่มเอาซุ่มกับฉมวกซักเอางวดนี้พี่น้อง
เออแม่นครับโอ้ตัวเลขสวยครับตัวเลขสวย
อ่า
กับทาง อ่าช่องมื้อนี้อดบ่ได้ อ่าจังได๋ก็ขอเอาเสียงปู่นาคนี่ออกซะก่อนยืนยัน
<laughs>
อ่ายืนยันเพราะว่ามันงวดนี้มันเป็นงวดที่ตรง อ่าตรงวันที่
อ่ามันมันเป็นเลข เลขตรงวันที่นะไอ้เนาะ
ครับตรงวันที่
อืม
อ่าวางหันมันเลขวันที่สิบเจ็ดมันอยากอยากเปิ้นอยู่
อ่ามันก็แปลมาแล้วแปลแปดแน่
อ่า สำนักใดก็เพิ่นหมดพี่น้อง
อืมนั่นล่ะ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ให้พี่น้องป้องไปไปพิจารณาไว้เด้อ
อืม อืม อ่าเลขสวย
คันมากก็ให้พี่น้องป้องไปจัดไปคันคัดว่าบ่มักล่ะหรือว่าซั่นก็ไปพิจารณาใส่หลายๆสำนักเนาะอ้ายเนาะ
ครับ
ใส่หลายๆอาจารย์ว่าเอ๊ะเลขอาจารย์สำนักใดที่เพิ่นเคยเข้าเคยเด่นเคยดังสิมีคือผู้นาคบ่ก็ให้พี่น้องก็พิจารณาเอาแต่คันออกภายในอยู่นี่คือเลขล้านถ้ำแตกเด้อพี่น้องเด้อ
อืม ครับ พิจารณาเอา ครับนี่
อ่าซึ่งเมื่อคืนนี่ก็ฝันดี
ครับ
ฝันดีเป็นอย่างที่ฝันว่าได้ เข้าไปเล่นน้ำบุคคลคนหนึ่งสองคนผัวกับเมียเขาเจ้า
อืม
อ่าอยู่ในทางกรุงเทพพุ่นละ ก็นั่งคุยกันอยู่พุ่นเขาเจ้าผู้เขาเจ้าดังๆก็นั่งโซกันไปกันมาก็เลยตอนนี้คือจังว่าปูนาคออกจากเขาเจ้าย่างลงแม่น้ำพี่น้อง
อืม
ย่างลงแม่น้ำไปปลาตายหลายหลายทั้งปลาเป็นปลาตายพวกนั้นทั้งเอาแม่น้ำไปนี่ยังปลามาตายแล้วแท้ผู้ย่างน้ำไปบริสิกายไปเลยนี่แต่ว่าบังเอิญว่าไปเห็นหัวปลาตัวนี้คือปลาลาดปลายังขาวๆตัวใหญ่ๆเงาๆไว้
ครับ อืม อืม ครับ
จมขึ้นได้ปลาตัวแม่นตัวนึงแล้วก็ปลาลูกอีกตัวนึงร่วมกันเป็นแล้วเป็นสองตัวได้ปลาสองตัวซึ่งปลาสองตัวนั้นเป็นปลาเจ็ดนะพี่น้องนะ
อืม อืมปลาเก็ด
อ่าเป็นปลามีเจ็ด
มันก็ถูกตัวของเราแล้วตัวนี่
อ่าก็จังว่านั่นแหละก็เลยว่าฝันฝันดีอยู่ตัวเนี่ยว่าก็เลยว่าสิ
<laughs> อ่าฝันดีฝันดี
อ่าฝันดีอยู่ก็เลยว่าเออเอามาบอกพี่บอกน้องเพราะว่าเลขปู่อายตนะจริงๆแล้วมีแค่เจ็ดสี่พี่น้อง
ครับ ครับครับ
ก็จะเรียกว่า ต้องกลับพร้อมเด้อันคนเล่นเป็น
อ่า ต้องกลับพร้อม
ต้องกลับพร้อมแล้วก็เฮือนมีสองสั้นนี่พี่น้อง
อืม ครับ
อ่าก็ขึ้นไปเล่นทั้งบนแน่ลงมาเล่นข้างล่าง <laughs> อ่าอันผู้ใดมักเสียงโชคเป็นสั้น
แม่นแม่นแม่น จับประมาท
อ่าอย่าประมาทเพราะว่าปู่เคยเห็นแล้วปู่นาคเคยเห็นแล้ว
อืม อืม
ซื้อถือบัดพี่น้องทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าซื้อบนไปออกล่างซื้อล่างไปออกบน
อ่าเพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่เอาไปนำกัน
อ่าเพิ่นบ่ไปนำกันเพิ่นบักใดบักนั้นหลายมันก็เลยสิพลาด
อ่าเพิ่นมาแยกหลายก็บ่ได้ครับ
อืม
อ่าอันนี้
อ่ะฝากไว้พี่น้องป้องไปเด้อมีตัวเลขซ้ำนี้
ครับ
โอ้มีตัวเลขซ้ำนี้สำหรับของปู่นาคและก็ได้คันพี่น้องมากกะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้
อืม อืม
อย่าลืมว่าปู่นาคสนับสนุนให้ซื้อลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งรัฐบาลแค่นั้น
ครับ
อย่างอื่นปู่นาคบ่สนับสนุน
ครับ
นะพิจารณาเบิ่งว่าเลขภายในกลุ่มนี้มักบ่ขันมักขันมักเงินห้างก็จัดเงินห้างไป
ครับคือห้าสองเจ็ด
ห้าสองเจ็ดขันมักเลขผู้อายตนะคือเจ็ดสี่กับมัก
เจ็ดสี่
อ่าพี่น้องก็จะไปผู้ใดมักเลขนาคน้อยหางนาคน้อย
ครับ
ปู่นาคเบิ้งผู้ใดเบิ้งคลิปของของช่องปู่นาคมหาลาภสิเห็นเลยว่าวันนั้นปู่นาคเดินทางไปที่บ้านไผ่จานทางเขาตำบลบ้านค้อ
ครับ อ่าครับ
อ่าอยู่หันอ่าลูกหลานเขาสีบวงสรวงปู่พญานาค
อ๋อคือมื้อนั้นวันที่สามจะไปบ้านค้อ
อ่าสิไปบ้านค้อ
อ๋อบ้านค้อบ้านค้อใหญ่ตัวนี้
เออบ้านค้อใหญ่บ้านค้อใหญ่
อ๋อครับครับ
นั่นแหละเขาเจ้ามีเฮ็ดผู้เฮ็ดงามหลายอีนางนั่นบ่มีเงินสร้างแต่ว่าบารมีเขาเจ้ามี
อืม อ๋อครับครับ
ปู่ก็มาบอกจังซี่นี่แหละปู่ก็มาบอกซื้อเมื่อนั้นย่างก็เฮ็ดใหญ่ซึ่งวันนั้นก็มีดารานักร้องนักแสดง
อืม ครับ
เรียกรับท่านเจ้า
ปูปูโปรโมตไปเลยครับมื้อมื้อมื้อสิไปนั่น
เบิด อ่าวันที่สาม
ครับ
อ่าวันที่สามปู่นาคจะไปทำพิธีบวงสรวงอยู่ที่บ้านพรศิลป์บ้านเด้อบ้านบ้านเขาเจ้าชื่อว่าบ้านพรศิลป์
ครับ อ่าครับ
อ่าอยู่อ่าแยกบ้านไผ่จานพี่น้องเข้าไปอ่า
เลี้ยวซ้าย
อ่าแยกซ้ายเข้าไปบ้านไผ่จานที่อยู่บ้านด้านขวามือออกจากไปไม่เกินร้อยเมตร
อืมเพราะว่ามาจากหนองหาน
อ่า
มาจากหนองหานไปพ้อบ้านเพจานนี่เลี้ยวซ้าย
อ่าเลี้ยวซ้าย
ครับเข้าบ้านค้อ
อ่าเข้าบ้านข้อบ่ท่านบ่ท่านไปไกลนี่ออกจากอ่าไผ่จานไปประมาณจักร้อยเมตรเนี่ยพี่น้อง
อืม อ๋อครับครับครับ
ก็สิเห็นบ้านทางด้านขวามือเขาจะสิมีธงที่มีอย่างนี้หรอก
ครับคันล่วงไปสิไปบ้านค้อ
อ่าล่วงไปสิไปบ้านข้อแต่ว่าเฮาบ่ไป
ครับ ครับ
สิได้ยินเสียงเครื่องกระจายเสียงอยู่ดอกมื้อนั้นปู่นาค
อืม
อ่ารับงานสองหม่องหม่องหนึงคือร้านทำเจ้าของ
ครับ อ๋อ
พอร้านทำเจ้าของยกเสาเอกเสาโทเฮือน
สักวันจั่งสิไปพู้น
จ้างของกันสิไปพุ่นแต่ว่าของต่างๆปู่นาคเตรียมไว้ได้จะไปติดตั้งให้ลูกอ่าวันที่สอง
อ๋อครับ ครับ
วันที่สองเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมากกันอันนี้แหละปู่นาคก็เลยไปทายถ้ำไปทายถ้ำไปละเดี๋ยวเห็นนาคน้อยอยู่พูนอยู่ขอบสาทั้งพุ่น
อืม
ปู่นาคก็เลยพายางไปเล่นกันนะคือจังเขาเจ้ามีโดนใจไปเนี่ย
ครับ
ไปก็ไปเห็นเลขงามงามพี่น้องเจ็ดแปด
ครับ
เด้อก็เลยว่าป้ามันถิ่มบ่ได้นี่เนี่ยเพราะตระกูลนาคคือกัน
แม่น
อ่ามันถิ่มบ่ได้ก็เลยใส่เจ็ดแปดมานำก้นหอยก้นเด้อนี่คือเลขนาคน้อย
อ๋อครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นเลขของลานถ้ำของปู่นาคเพิ่นสิให้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออ่าเที่ยวนี้แม่นบ่ปู่
เบิดแล้ว
อ่าเอาส่ำนี้
เบิดแล้ว
ครับอันเงินห้างที่ปู่เฮ็ดมื้อนั้นก็กำลังทำพิธีก็ล่มบึ้มบึ้มบึ้มมาพี่น้องอ่าเพิ่นสิของปู่อายตนะเพิ่นบ่เคยไปเฮ็ดอยู่ด้านหน้าปู่อายตนะเทื่อ
อืม อืม
อ่าปู่นาคเลยออกไปเฮ็ดมื้อนั้นกลางเว้นนี่แหละครับไปเฮ็ดอยู่หน้าปู่อายตนะแล้วก็เลขเงินห้างปู่นาคทางลานถ้ำบ่เคยพลาด แต่ว่าก็บ่เฮ็ดมาโดนแล้วเที่ยวนี้ปู่นาคก็เลยขอเฮ็ดซะก่อนครับได้ห้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ดที่พี่น้องเด้อบาดนี้ปู่ยตนาเฮานี่ก็คือไผมาขอหยังก็คือสมหวังสุคนกับตาคาถาบูชาเพิ่นเพิ่นก็ให้อยู่แล้วจังซี่นะพี่น้องเจ็ดสี่อ่าเป็นเลขเจ็ดสี่กับส่วนมากอ่าของปู่ยตนานี่ มักสิบ่พลาดเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอาไปพิจารณาเป็นตัวเลขอ่าแนวทางแล้วก็เจ็ดแปดเป็นเลขหางนาคที่ปู่นาคหมองสิทำพิธีวันที่สามนี่เพิ่นเห็นนะพี่น้องเนาะอันนี้ยืนยันว่าปู่นาคของแท้ลานธรรมตัวเลขอ่าสุเทียมีแต่เขียนใส่กระดาษสรุปให้พี่น้องเขาฟังอ่าบ่คักใจก็เลยว่ามาหาปู่มื้อนี้เนาะอ่าจังได๋ปู่สรุปปู่อ่า
อ่าฝากพี่ฝากน้องไว้ในเด้ออย่างอื่นอ่าฝากกดติดตามทั้งอ่าช่องอ้ายในบ้านเฮาเก้าซี
ครับ อืม
อ่าแล้วก็ยายอ้อยนำโชค
ครับ
อ่าอ้าวซีนำโชคนะบ้านเฮานำโชคนะพี่น้องเด้ออ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สุดท้ายแล้วกดกระดิ่งการแจ้งเตือน
ครับ
ฝากพี่ฝากน้องไว้นะเลขลั่นถ้ำมีอยู่สำนีเลขเงินห้างผู้นาคได้ห้าสองเจ็ดเลขผู้อายตนะได้เจ็ดสี่เลขหางนาคน้อยได้เจ็ดแปดผู้นาคก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีในวันที่หนึ่งอ่ามีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเบิดไปเลยกันหน่อยอาสาธุ
ครับ ครับสาธุอ่ะอันนี้ก็คืออ่าเสียงจากปู่นาคลานธรรมปู่นาคบ้านม่วงพี่น้องเด้ออ่าพี่น้องที่เบิ่งคลิปแล้วสนอกสนใจอ่าอยากมาอ่าเบิ่งดวงแก้ดวงหรือว่าปรึกษาหลายเรื่องหลายทางอ่ามาปรึกษาปู่นาคได้อ่าทางเลี้ยวเข้ามาบ้านม่วงพุบ้านม่วงบ้านพุทธย่อนี่แหละตรงข้ามกันบ้านม่วงบ้านย่างอ่าเลี้ยวที่ปั๊มกาดาวชอวิบูลย์เนี่ยเลี้ยวเข้ามาพี่น้องเด้อสิเห็นป้ายลานธรรมปู่นาคอ่ะจังไดก็เข้ามากันได้อ่าสำหรับปู่นาคอ่าในช่วงนี้ปู่นาคออนทัวร์อ่ารับทำพิธีย้ายศาลตั้งศาลหรือว่าพิธีต่างๆ ที่พี่น้องเขาคาใจก็มาปรึกษาปู่นาคกันได้ เอ้าให้โชคดีสุขทุกคนในถือรางวัลที่หนึ่งหรือว่าเลขท้ายสามตัวสองตัวอ่าทุกผู้ทุกคนเด้อสำหรับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์พี่น้องอ่าเห็นใจช่องบ้านเฮาเกาซีนะเด้อ <laughs> ไกลแล้วพี่น้องไกลแล้วเอาจังไดก็ขอลาพระจากคลิปนี้พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ